รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเช้าที่สดใสของคุณผู้ชมกับรายการธรรมะคู่บุญนะคะ เช้าๆแบบนี้ก็ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ เป็นเรื่องราวธรรมะเป็นหลักคำสอนที่จะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ในช่วงแรกแบบนี้กันเลยนะคะ กับช่วงธรรมะเพื่อนใจค่ะ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีโอกาสพูดถึงเรื่องบุญนี่นะ เราจะมักจะคุยกันอยู่เสมอว่าบุญเนี่ย คนมีบุญมันจะมีอะไรสำเร็จทุกๆอย่าง เขาได้สามีภรรยาดีเพราะเขามีบุญใช่ไหมเราพูดกันนะ เขาได้แฟนดีก็มีบุญ แฟนก็ไม่ทุบซะไม่ตีเช้าตีเย็นไม่ด่ากันโอ้ไปเรียกผีมากินมาหักคอกันไม่มี ก็เขาได้บุญก็เรียกคนมีบุญ นอกจากคนมีบุญ แล้วเนี่ย อะไรอะไรก็สำเร็จทุกอย่างความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างเกิดขึ้นก็เพราะมีบุญ นะมีบุญเกิดขึ้น เมื่อมีบุญเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราทำบุญ อย่างน้อยแค่ บุญเบื้องต้นคือให้ทาน แล้วก็บุญต่อไปรักแก่รักษาศีล ศีลห้าเนี่ยเป็นทางที่ให้เราได้บุญอย่างเต็มอิ่มเลย ทุกๆท่านถ้ามีโอกาสได้สร้างบุญ ได้รักษาศีลแล้วเนี่ย ศีลห้าข้อปฏิบัติเป็นกฎหมายประจำตัวเราเองเป็น มนุษยธรรมด้วยนะเป็นธรรมะที่ทำคนให้เป็นมนุษย์ด้วย เมื่อผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามแล้วเนี่ย หนึ่งจะถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติโภคสัมปทา โภคทรัพย์สมบัติ โภคทรัพย์ภายในก็คือร่างกายเราเนี่ยสมบูรณ์ นี่เราได้ ผู้รักษาศีลนะ แล้วสองโภคทรัพย์ภายนอกทำอะไรก็เจริญ เราก็ได้ นี่โภคทรัพย์สมบัติ สามเราก็ยังจะได้ชื่อเสียง คนรักษาศีลเนี่ยเสียงมันดัง ดังไปไกลดังไปถึงโลกหน้าดึงไปถึงข้ามประเทศ คนที่ไหนหลวงพ่อองค์ไหนที่รักษาศีลปฏิบัติธรรมดีก็จะโอ้ชื่นชม หรือคนก็เหมือนกันได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมดีก็ชื่นชมเพราะเป็นคนมีชื่อเสียง นอกจากมีชื่อเสียงดีแล้วใครก็อยากมาหา แล้วก็ชุมชนบริวารก็มากขึ้น เขาเรียกว่า บริวารสมบัติ สมบัติที่เป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นหมู่คณะเนี่ย ไม่ว้าเหวไม่ โลนลี่ภาษาอังกฤษนะ คือไม่ ห่อเหี่ยวชีวิต มีแต่สมบูรณ์เกิดขึ้น จากนั้นมีชื่อเสียงที่รู้จักแล้ว ก็แกล้วกล้าอาจหาญ อาจหาญร่าเริงทำอะไรก็ทำได้ดี สง่าผ่าเผย ไม่หลบหลบซ่อนซ่อน ทำงานอย่าง ภาคภูมิใจอย่างความเต็มใจที่จะไปทำงานกัน เมื่อเราไปทำงานตรงไหนอย่างไร เข้าไปฝึกปฏิบัติทำงานแล้วก็จะได้ เขาเรียกว่าอาถรรพ์สง่างาม ในท่ามกลางของชุมชน ท่ามกลางของผู้คนได้พบเห็น ผู้คนได้พบเห็นเขาก็ชื่นชมแหละเพราะเป็นคนสง่างาม วิสารโทเนี่ยจะเกิดขึ้นเอง จะเด่นสง่าในหมู่คณะ แล้วก็อสัมมุนโห เมื่อแก่เฒ่าชราลงไม่หลงไม่ลืมนะ คนเราถ้าไม่หลงไม่ลืมเนี่ยดี เคยพบกับหลวงพ่อ ท่านหนึ่ง เอ่ยชื่อท่านได้ท่านคงไม่ว่าหรอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณธรรมโมรีหรือธรรมโมรี อดีตเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเล่าให้ฟังว่าไอ้ความลืมหลงหลงลืมลืมมันก็เริ่มมีแต่เล็กๆนะท่านบอกว่าท่านสมัยท่านเป็นเด็ก ท่านเลี้ยงควายเลี้ยงวัว พอไปถึงทุ่งแล้วก็แก้เชือกที่มันผูกวัวผูกควายปล่อยถ้าจะวางเชือกไว้แล้วกลัวจะลืมก็ม้วนม้วนเป็นวงกลมแล้วก็คล้องคอตัวเอง เดินตามเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคล้องไปแล้วท่านบอกว่าเวลาจะเอาเชือกไปผูกก็หาเชือกไม่เจอมันอยู่ที่คอแท้ๆยังหาไม่เจอโมโหตัวเองพอตบอกอ้าวเชือกมันอยู่ตรงนี้ท่านว่างั้นมันเริ่มหลงหลงลืมมาแต่เล็กๆอ่ะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ฝึกปฏิบัติงามความดีมันจะเป็นคนหลงหลงลืมลืม ถ้าแก่เฒ่าชราลงไปใหญ่เลยคนแก่หลงนี่ไม่ได้ท่าเนี่ยใครก็ไม่อยากเข้าใกล้ได้กินก็ไม่ได้กิน ลูกเท่านั้นแหละที่กตัญญูเท่านั้นแหละที่จะต้องเข้าดูแลรักษา ฉะนั้นเราจะทำตัวเป็นคนหลงคนลืม นะแล้วก็ สุคติ เมื่อร่างกายแตกดับลงทุกคนต้องแตกดับ ต้องละโลกนี้ไปจิตออกจากร่างไปเนี่ยไปสู่สุคติถ้าทำบุญไว้นะ สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยรักษาศีลเนี่ย ไปสู่สุคติไปสู่ทางที่ดีอ่ะอย่างน้อยก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก ไปเป็นพรหมเป็นเทวดาอีก ก็ยังดีกว่าที่เราไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายใช่ไหม ฉะนั้นเราทุกคนต้องตั้งใจ ทำคุณงามความดีรักษาศีลกันไว้เถอะ เมื่อรักษาศีลแล้วนอกจากตัวเองเนี่ยได้บุญ ได้ความดีอย่างที่ได้กล่าวเรายังสร้างความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่ในคณะ สมานฉันท์ที่สังคมต้องการก็จะได้เกิดขึ้น ฉะนั้นวันนี้ได้พูดได้พบกับท่านผู้ชมมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จำเป็นต้องจากท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร
ธรรมะคู่บุญ
ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ศีลอยู่ที่การรักษากายใจ และธรรมะก็อยู่ที่สติของเรานั่นเองค่ะ ข้อคิดดีๆแบบนี้ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไปติดตามกันต่อในช่วงตามรอยธรรมค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับท่านผู้รับชมรับฟัง วันนี้จะพูดถึงเรื่องสุขของแผ่นดิน เมื่อพูดถึงเรื่องสุขของแผ่นดินแล้วมันเป็น ความหมายที่กว้าง ก็พูดแบบกว้างๆก่อนว่า คำว่าสุขของแผ่นดินแผ่นดินจะเกิดความสุขได้ก็ต้องคนในชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งสามเหล่านี้ จะต้องปฏิบัติ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่ ที่เรามีเราเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ หน้าที่ของความเป็นสามีภรรยา หน้าที่ของความเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้อง หน้าที่ของความเป็นเพื่อนบ้าน หน้าที่ของความเป็นครูบาอาจารย์หน้าที่ของความเป็นอปต.เป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่า เป็นอธิบดีเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทุกคนต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ถ้าหากว่าทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์มีการคดโกงคอร์รัปชัน นั่นคือเราทุจริตต่อหน้าที่และถือว่าเป็นคนทำลายประเทศชาติ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำลายประเทศชาติก็ทำให้ประเทศชาตินั้นมีทุกข์ ฉะนั้นยิ่งคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงจะต้องเอื้ออาทรต่อคนที่อยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชา และที่สำคัญที่สุดไม่มีอะไร จะยิ่งใหญ่เท่ากับพวกชาวบ้านชาวนาชาวไร่ชาวสวน อันนี้สำคัญ ถ้าหากว่า เราแก้ไขให้ ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขได้ นี่แหละ คือสุขของแผ่นดิน ตัวนี้สำคัญมากเลย ฉะนั้นที่ชาวบ้านทำนาทำไร่ไม่ได้ เพราะ มีปัจจัยหลายอย่าง เช่น เกิดความแห้งแล้ง 2. ราคาตกต่ำ 3. เศรษฐกิจโลก ย่ำแย่กันไปทั่ว 5. รัฐบาลไม่ได้ปรับปรุงแก้ไข 6. ทางฝ่ายบ้านเมืองไม่ลงลึกไปถึงประชาชน สั่งอย่างเดียวแต่ไม่ได้ไปดู ฉะนั้นกว่าจะไปถึงราษฎรสุดท้ายชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็เหลือแต่เศษ ไปไม่ถึง เรียกว่าเราพัฒนาไม่ถึงท้องถิ่น มันถึงแค่ท้อง ไปไม่ถึงถิ่น มันยังไม่เต็มท้องกินกันไม่เต็มท้อง มันถ้าเต็มท้องเมื่อไรมันก็ล้นออกไปถึงท้องถิ่นมาถึงท้องถิ่น แต่นี่มันไม่ล้นนะสิ กินกันจนท้องแตก นี่ที่ประเทศชาติเรามีปัญหา มีความทุกข์มีความเดือดร้อน ก็เพราะว่าเราพัฒนาไม่ถึงท้องถิ่นมีแต่ป้ายประชาสัมพันธ์ ใช้ภาษาสวยหรู หลอกให้ดีใจหลอกให้หลงเชื่อ ผลสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เลย นี่พูดกว้างๆฉะนั้น ถ้าหากว่าทุกหน่วยงาน ตั้งแต่รากหญ้าไปชาวไร่ชาวนา ชาวสวนเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่เกษตรกรรม แล้วทางศาสนาก็เช่นเดียวกัน ทางศาสนาก็จะต้อง พระสงฆ์องค์เณรก็จะต้องเดินตามหลักวิถีธรรมวิถีพุทธก็คือศีลสมาธิปัญญา เดินตามพระวินัยของพระพุทธเจ้า อย่าไปนอกคอกนอกลู่นอกทาง แล้วอย่าไปต้องไปผิดแล้วก็ไปอ้าง ว่าไม่ผิด อันนี้มันไม่ได้หรอก อันพระที่ไม่รู้สึกละอายไม่เก้อเขิน ทำความชั่ว ด่าเขาไปทั่ว อย่างนี้ไม่เป็น นักบวชที่ดี อันนักบวชที่ดีต้องไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายคนอื่นตรงนี้สำคัญ นะไม่กล่าวร้ายไม่การกล่าวร้ายคนอื่นไม่เชื่อเป็นบรรพชิต การไม่สำรวมไม่ระวัง ยังไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ ฉะนั้นก็จะต้องไม่ทำชั่วก็นั่นคือศีลสัพพปาปัสสะและจะต้องทำแต่คุณงามความดีก็คือตัวสมาธิแล้วก็ทำจิตใจให้หมดจดผ่องแผ้วคือตัวศาสนาคือตัวปัญญา ฉะนั้นนี่แหละจึงบอกว่าความสุขของแผ่นดินจะเกิดได้ทุกหน่วยงานนึกถึงว่า หน้าที่คือชีวิตแม้น้อยนิดควรรักษาหน้าที่นั้นสำคัญกว่าหน้าตาหน้าที่พาชีวิตรอดและปลอดภัย ขออำนวยอวยพรท่านผู้รับชมรับฟัง ท่านมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะเยี่ยมเยือนที่วัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน 2,360 กว่าคน ท่านจะนำข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบายเครื่องเขียนเครื่องกีฬา นำไปแจกจ่ายเป็นการแบ่งปัน กับเด็กด้อยโอกาสให้เขามีโอกาสให้เขามีสติปัญญา ก็จะ เป็นที่น่าสรรเสริญน่ายกย่องขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งให้ทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังและอุปถัมภ์รายการ และอุปถัมภ์วัดสระแก้วขอให้ทุกคนคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติมีดวงตาสดใสดวงใจเบิกบานโดยทั่วกันขอเจริญพร
ธรรมะคู่บุญ
ทรัพย์สมบัติที่แท้จริงก็คือบุญบารมีที่เราสะสมไว้นั่นเองค่ะ เป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถติดตัวเราไปได้ในทุกภพทุกชาตินะคะ หากเราเกิดมาแล้วสะสมแต่ทรัพย์ในทางโลก ตายไปแล้วจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปเลยค่ะ ส่วนช่วงเสียงธรรมจากมหายานในวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ติดตามชมพร้อมกันค่ะ
อมิตาพุทธ ญาติโยมทุกผู้ชมทุกท่าน เสียงธรรมจากมหายานวันนี้วาระพิเศษ ที่จะบอกกล่าวทุกท่านให้ได้รับทราบว่า 28 ธันวาปี 58 ปีนี้นะ อย่าลืมนะโยมนะ ซึ่งเป็นวันดีวันคล้ายวัน เสด็จเสลิงสวรรค์ราชสมบัติครองราชของพระเจ้าตากสินมหาราช วันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราช อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้เข้ามาร่วมสร้าง กองทุกกองทุนนะฮะทางวัดเราจะมี ของที่ระลึกให้ จะมีของที่ระลึกให้แต่โยมต้องมาดูเองที่วัดนะ วัดอยู่ที่สามพราน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ญาติโยมจับพิกัดง่ายๆวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ชื่อหมู่บ้านบางม่วงนะฮะตำบลบางช้าง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม พี่น้องที่อยู่ใน ต่างประเทศ นะถ้าท่านจะโอนผ่านบัญชีธนาคาร แล้วก็รบกวนขอความกรุณาแฟกซ์มาหรือว่าท่านจะมาเองก็ได้ ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะถึงฤดูหนาว เนี่ยญาติโยมบางท่านอาจจะเอาจะมากลับมาพักผ่อนที่บ้านเกิดเมืองนอนเราบ้างเราจะได้มาร่วมสร้างองค์พระแม่กวนอิมด้วยกัน นะฮะองค์แม่กวนอิมองค์นี้องค์ใหญ่นะและโยมที่ชมอยู่นี่มีบุญนะอาตมาถือว่าเพราะที่ผ่านมาอาตมาบอกแต่เพียง สร้างถ้ำใช่ไหมทำฐานไปแล้วสร้างฐานสร้างอะไรเนี่ยแต่วันนี้ จะบอกให้ท่านได้มาร่วมหล่อองค์แล้วหล่อครั้งนี้เป็นการหล่อครั้งสำเร็จคือครั้งสุดท้าย หล่อครั้งสุดท้ายโยมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ครั้งหนึ่งครั้งสองเนี่ย หล่อเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายก็คือครั้งสำเร็จ วาระสำเร็จ วาระนี้เป็นวาระสำเร็จจริงๆญาติโยมท่านใดที่อยากจะครบถ้วน32ประการ หรืออยากจะสมบูรณ์พูนผล นะฮะด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ในวาระสำเร็จครบถ้วนกายาครบถ้วน32ประการนี่นะ อย่าพลาดนะโยมนะเพราะเหลืออยู่16ชิ้นสุดท้าย พระพักตร์ของท่านเนี่ยขนาดเท่ากับ1รถเก๋งคันหนึ่งอะโยม ขนาดใหญ่ของส่วนของพระพักตร์นะ ถ้ากับรถเก๋งคันหนึ่งอะนะโยมว่าใหญ่ขนาดไหนล่ะ นี่เฉพาะส่วนพระพักตร์นะ ความยาวขององค์นี้21เมตร ไปลองคำนวณดูไอ้ที่เราอยู่นี่กี่เมตรแล้ว21เมตรนะยาวขนาดไหน นะหล่อด้วยทองเหลือง อยากจะให้ญาติโยมรู้ข่าวเยอะๆนับจากนี้ไปเวลาก็ไม่ได้นาน องค์พระแม่กวนอิมมีทั้งหมด32ชิ้นส่วน การหล่อคราวนี้เป็นการหล่อ ปิดโครงการก็คือ16ชิ้นส่วน นะก็ส่วนสำคัญก็คือหล่อส่วนพระพักตร์ แล้วก็พระวรกายก็คือใบหน้ากับร่างกาย นะใบหน้ากับร่างกาย ส่วนอื่นเขาหล่อไปแล้วหล่อคราวนี้ ครั้งปิดโครงการแล้วก็จบ โครงการ ญาติโยมทุกท่าน อย่าลืมกันแล้วกัน หาโอกาสที่โยมจะได้ทำแบบนี้ อาตมาว่าก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเลย เพราะว่า คิดดูแล้วว่าสิ่งปลูกสร้างในเมืองไทยก็หลายอย่าง แต่ สิ่งปลูกสร้างของทางพระพุทธศาสนามหายานในเมืองไทยของเราเนี่ย องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอันนี้เป็นสิ่งปลูกสร้างหลักๆนะ ที่ศรัทธาในองค์พระแม่เนี่ยเขาจะนิยมสร้างกัน เพราะเขาถือว่าสร้างแล้วจะได้รับบารมีจากองค์ท่านคุ้มครอง คุณธรรมของพระองค์นั้นก็คือเมตตาและก็กรุณา เพราะฉะนั้นถ้าญาติโยม เราถือคติเมตตาแล้วก็กรุณา เมตตากับตัวเอง เมตตากับคนรอบข้าง เมตตากับผู้อื่น ใครที่มีจิตเมตตา รักใคร่ในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นั่นคือมีจิตแห่งความเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้ใดก็ตามที่มีจิตแห่งความสงสารผู้ที่ด้อยกว่าตัว ผู้ที่ไม่มีโอกาสเท่ากับเรา เขาทำอย่างเราไม่ได้เราเกิดความสงสารแล้วอยากจะช่วยเหลือให้เขา พ้นจากความทุกข์นั้นๆผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนรักใคร่และสงสารเขาเนี่ย ถือว่ามีเมตตาแล้วก็กรุณา นะแต่เราอาจจะสงสารแค่คนอยู่เพียง ไม่กี่คน แต่มหาปณิธานองค์พระแม่กวนอิมนั้นสงสารมวลมนุษยชาติ เราก็เป็นหนึ่ง ในนั้นที่เราจะได้รับพรจากองค์พระแม่กวนอิม อย่าพลาดและอย่าตกขบวนนะสิ้นปีนี้เท่านั้นโยม28 ธันวาวันหล่อเขียนไว้เลยนะธันวานะ28 ธันวาคม5 วัน หล่อ5 วันโยมจะมาทันวันใดวันหนึ่งก็ได้ใน5 วันเนี่ย แต่ที่แน่ๆถ้ามาไม่ทัน ก็ฝากทางวัด ทำไว้ก่อนอย่าให้ตกขบวน ถ้าตกขบวนแล้วโยมจะเสียดาย เพราะว่ามรดกชิ้นนี้ต่อไปศรัทธาของผู้คนจะหลั่งไหลมากราบแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ เพราะอธิษฐานจิตองค์พระแม่ช่วยเหลือผู้คน โยมอย่าพลาดนะโยมสามารถที่จะ ติดต่อกับทางวัดที่ 085 177 9169 085 177 9169 แล้วก็ 085 303 6788 085 303 6788 ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขขอองค์พระแม่กวนอิม ที่ท่านปรารถนาที่จะฉุดช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ขอจงช่วยเหลือท่านทุกคน ให้อายุมั่นขวัญยืนกวงอิมหุกโจ้ป๋อเพ่งอังเฮงเฮงเฮงบ่วงสื่อเฮง
ธรรมะคู่บุญ
บางคนชอบอ้างว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเข้าวัด ไม่มีเวลาทำบุญ ไม่มีเวลานั่งสมาธิ แต่ไม่จริงหรอกค่ะ มนุษย์ทุกคนล้วนทำความดีได้ในรูปแบบของตัวเองนะคะ เช่นเดียวกันกับในช่วงเช้านี้มีบุญมาบอกค่ะ จะมีหลักการทำบุญง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกวันมาฝากกันด้วยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ชมรายการธรรมะคู่บุญ เกี่ยวของเช้า วันอาทิตย์ ที่ 18 นี้ วันที่ 19 พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์มะรืนก็เป็นวันอังคารที่ 20 วันอังคารที่ 20 นี้ทาง วัดศรีตุลาราม โดยท่าน พลเอกนพดล ภักดิ์อังกูล ได้มาประกอบพิธี เททอง หล่อพระพุทธรูป ปางสายญาติ เพื่อจะได้นำไปประดิษฐาน ที่วัดพระนอน ตำบลคลองสวนภู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง แล้วก็ จะประกอบพิธีในวันอังคารที่ 20 ตุลาคม ท่านทั้งหลาย การสร้างพระพุทธรูปปาง ไสยญาติหรือปางนอน โดยการตั้งใจของท่านพลเอกนพดล ภักดิ์อังกูล ประธานที่ปรึกษา สภากลาโหม ท่านได้ตั้งใจมั่น ให้จะได้สร้างพระพุทธรูป ไว้ ที่วัดพระนอนเพื่ออะไร พระองค์ใหญ่ที่หลังจากบูรณะเสร็จแล้วเนี่ย ทางกรมศิลปากรก็สงวน ที่จะไม่ให้ใครไปแตะต้องหรือจะไปปิดทองหรือจะไปอะไรใกล้ก็จะ ชำรุดเสียหายนั่นเอง ก็ได้จึงได้ สร้างองค์นี้ขึ้นมา ยาวถึง 5 เมตรด้วยกันเนี่ย ก็เพื่อที่จะได้ ให้ท่านทั้งหลายไปกราบไปไหว้ แล้วก็หลังจากกราบไหว้จะปิดทองแล้วก็ทำได้ ให้งานการบูรณะซ่อมแซมพระนอนที่ชำรุดที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นั้น หลังที่อาตมาภาพได้ประกาศไป ว่าจะชักชวนญาติโยม ให้มาร่วมกัน บูรณะซ่อมแซมให้กลับมา ดีเหมือนเดิม พระนอนที่วัดพระนอนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาองค์นี้เนี่ยสร้างมาตั้ง600 ปีแล้วท่าน ก็หลังจากดำเนินการเรื่อยมาคงดำรงสภาพอยู่ จนมาเมื่อ400 ปีที่แล้ว สมเด็จพระมหาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้มาสร้างวัดใหญ่ชัยมงคลสร้างวัดใหญ่สร้างเจดีย์ ที่วัดใหญ่ชัยมงคล แล้วก็ได้โปรด บูรณะ หลังจากนั้นมา ตามกาลเวลา อีก100 ปีแล้วให้หลังมาอีก400 ปีให้หลังมา พระก็ชำรุดทรุดโทรมดังปรากฏอยู่ แล้วมาทุกภัยใหญ่มาปี 2554 ที่แล้วมานะน้ำท่วมถึง องค์พระ ทำให้พระทรุดพระเศียรก็หักลงมากองกับที่ดินที่ท่านเห็นอยู่ในสายตานี่แหละ ด้วยนี้อาตมาภาพจึงได้มาออกมาเป็นผู้นำบุญนำกุศล ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้มีส่วน ร่วม ในการที่จะได้ จัดสร้าง ซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระนอนให้กลับฟื้นดีขึ้นมาอย่างเดิม ปัจจุบันนี้ก็ เพื่อกายญาติโยมทั้งหลายเนี่ยไปกันเลย นะ ไปที่จะไปสถานที่วัดพระนอนโยม ได้ไปไหว้พระที่จังหวัดพัทยาจะไปวัดใหญ่ชัยมงคลไปวัดปนัญเชิงไปวัดมงคลบพิตร หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วเนี่ย หลังจากนั้นแล้วเจ้าพรก็ขอเชิญเจ้าพรนะ ไปแวะที่วัดพระนอน ไปยังไงท่าน วัดพระนอนก็อยู่ติด กันกับวัดใหญ่ชัยมงคลด้านตะวันตก ตรงไปก็เลี้ยวซ้ายจะเห็นธงเห็นป้ายบอกชัดเจน วัดก็อยู่ขวามือเลี้ยวขวาไปอีกประมาณ300 เมตร ก็จะเห็นพระนอนชำรุดหักอยู่ ก็ไปไหว้กันไปช่วยกัน ไปลงทุนกัน เมื่อ600 ปีที่แล้วเรามีโอกาสได้สร้าง แต่วันนี้โชคดีแล้วท่านมีโอกาสได้ซ่อม พระรูปที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างนี้กลับคืนดีมาเป็นบุญเป็นกุศลท่าน เป็นบุญกุศลเป็นอุทิศกเจดีย์ที่เราจะช่วยการทนุถนอมรักษาให้ดำรงคงไว้ได้นั่นเอง และโยมทั้งหลาย วันลืนนี้วันที่ 20 ตุลาคมตั้งแต่ภาคเช้าเป็นต้นไป ก็จะมีการ ประมาณ 17 นาฬิกา หรือ 5 โมงเย็น ก็จะได้มีการเททองหล่อพระพุทธรูปจำพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอนเนี่ย จำลองหน้าตัก 5 เมตร โดยพระท่าน พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เมตตา มาเป็นประธานเททอง ในวันอังคารที่ 20 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกา ที่วัดศรีสุดาราม แขวงบางนนเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครขอเชิญเจ้าพรทั้งหลายมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
ก่อนจากกันไปวันนี้เราขออัญเชิญมงคล 38 ประการ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้เป็นหลักคำสอนสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกคนค่ะ ในวันนี้เดินทางมาถึงมงคลข้อที่ 21 แล้วล่ะค่ะ กับความไม่ประมาทแต่เป็นการไม่ประมาทในธรรมค่ะ มงคลที่ 21 ไม่ประมาทในธรรม ในการก่อสร้างอาคารจำเป็นต้องมีเสาเป็นหลักค้ำจุนตัวอาคารไว้ฉันใด ในการสร้างความดีทุกชนิดก็จำเป็นต้องมีความไม่ประมาทเป็นแกนหลักรองรับฉันนั้น ความไม่ประมาทในธรรมก็คือการมีสติและรู้ตัวอยู่เสมอนะคะว่าเรากำลังพูดกำลังคิดหรือว่าจะทำสิ่งใดๆและเป็นความดีหรือไม่ค่ะ หมดเวลาของรายการธรรมะคู่บุญแล้วนะคะพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ